สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระปุกออมสินจากกระปุกขนมแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ และวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมกระปุกขนมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็ได้ทำการแกะแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เปิดทำความสะอาดด้านในนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำส่วนของฝานะคะ มาทำการเจาะรูนะคะ เพื่อหยอดเหรียญค่ะพี่อ้อมก็จะทำการวัดก่อนนะคะ ความยาวนะคะ เราก็จะใช้ความยาวอยู่ที่3เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เราก็วัดมาแบบนี้ค่ะ ส่วนความกว้างนะคะ เราจะใช้ความกว้างอยู่ที่ครึ่งเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ช่องสำหรับหยอดเหรียญแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ พี่อ้อมก็จะนำตัวกระปุกขนมนะคะ ไปพ่นสีสเปรย์เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปพ่นสีสเปรย์กันเลย นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการวาดลวดลายเพื่อตกแต่งความสวยงามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะวาดเป็นรูปดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลย นี่นะคะ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับกระปุกออมสินน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการปิดฝาได้เลย เราจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระปุกออมสินที่ทำง่ายๆนะคะ จากกระปุกขนมนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด